คำเตือน ตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคน วันนี้ลุงจ๊าบก็จะมานำเสนอเลขเด็ด สไลด์แรกที่ลุงจ๊าบจะมานำเสนอในวันนี้ก็เป็นของหนุ่มเลขล็อตข้อมูลสลากกินแบ่ง งวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนุ่มเลขล็อตข้อมูลสลากกินแบ่งให้เลขศูนย์กับเลขหนึ่ง ถ้าเลขศูนย์มาก็จะมี ศูนย์สอง ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ถ้าเลขหนึ่งมาก็จะมี หนึ่งสอง หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า ชุดสามตัวให้ สี่ศูนย์สอง สี่หนึ่งเก้า สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหนุ่มเลขล็อตข้อมูลสลากกินแบ่งให้ ห้าศูนย์ ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายโดยที่หนึ่งออก เก้าศูนย์ห้า ให้ ห้าศูนย์ ห้าศูนย์ ถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวท้ายโดยที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้หนุ่มเลขล็อตข้อมูลสลากกินแบ่งอยากจะให้เข้าเป้าเหมือนเดิมอีกหรือเปล่า ครับมาต่อครับมาต่อที่วัดดวงงวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วัดดวงให้เลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขสี่ เด่นเลขหนึ่งกับเลขสี่ ถ้าเลขหนึ่งมาก็จะมี หนึ่งสอง หนึ่งแปด หนึ่งเก้า ถ้าเลขสี่มาก็จะมี สี่สอง สี่แปด สี่หก ชุดสามตัวให้ สี่หนึ่งเก้า สองสี่เก้า สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาวัดดวงให้ ห้าศูนย์ ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายตัวที่หนึ่งออก เก้าศูนย์ห้า ให้ ห้าศูนย์ ออก ศูนย์ห้า ถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวท้ายตัวที่หนึ่งครับเรามาตามต่อตามต่อว่างวดนี้วัดดวงยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม ครับมาต่อครับมาต่อที่แสนรวยข้อมูลสลากกินแบ่งงวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แสนรวยข้อมูลสลากกินแบ่งให้เลขเจ็ดตัวเดียวให้เลขเจ็ดชุดสองตัวให้ เจ็ดเจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดแปด เจ็ดเก้า สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาแสนรวยข้อมูลสลากกินแบ่งให้เลขเก้าตัวเดียวให้เลขเก้าผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายตัวที่หนึ่งออก เก้าศูนย์ห้า ให้เลขเก้า เลขเก้าเข้าหลักร้อยของเลขท้ายสามตัวท้ายตัวที่หนึ่งส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าครับเรามาตามกันว่างวดนี้แสนรวยข้อมูลสลากกินแบ่งยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ครับมาต่อครับมาต่อรางวัลที่หนึ่งเด่นงวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลที่หนึ่งเด่นให้เลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขสี่ เลขห้า ถ้าเลขศูนย์มาก็จะมี ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์แปด ถ้าเลขหนึ่งมาก็จะมี หนึ่งสอง หนึ่ สาม หนึ่ง หก หนึ่ง แปด ถ้าเลขสี่มาก็จะมี สี่ สอง สี่ สาม สี่ หก สี่ แปด ถ้าเลขห้ามาก็จะมี ห้า สอง ห้า สาม ห้า หก ห้า แปด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมารางวัลที่หนึ่งเด่นให้ ห้าศูนย์ ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งออก เก้าศูนย์ห้า ให้ ห้าศูนย์ ออก ศูนย์ห้า ถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้รางวัลที่หนึ่งเด่นยังจะให้เข้าเป้าติดต่อกันอีกไหม ครับมาต่อกันเลยครับมาต่อเลขท้ายสองตัวเด่นงวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเลขท้ายสองตัวเด่นให้เลขสองเลขสามเลขห้าเลขเจ็ดถ้าเลขสองมาก็จะมี สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสี่ สองแปด ถ้าเลขสามมาก็จะมี สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสี่ สามแปด ถ้าเลขห้ามาก็จะมี ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าแปด ถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมี เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดแปด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าครับเรามาตามกันว่างวดนี้เลขท้ายสองตัวเด่นจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกไหม ครับมาต่อกันเลยครับมาต่อเลขเด็ดคำชะโนดงวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขเด็ดคำชะโนดให้เลขสามกับเลขห้าถ้าเลขสามมาก็จะมี สามสอง สามสี่ สามเจ็ด สามหนึ่ง สามห้า สามแปด เก้าสาม หกสาม ห้าสาม ถ้าเลขห้ามาก็จะมี ห้าสอง ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าหนึ่ง ห้าแปด ห้าเก้า เก้าห้า หกห้า สามห้า สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมา เลขเด็ดคำชะโนดให้เลขห้ากับเลขเก้าชุดสองตัวให้ศูนย์ห้าผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายด้วยที่หนึ่งออก เก้าศูนย์ห้า ให้ ศูนย์ห้า ศูนย์ห้า ถูกเลขท้ายสองตัวท้ายด้วยที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้เลขเด็ดคำชะโนดยังจะให้เข้าเป้าติดต่อกันอีกไหม ครับมาต่อครับมาต่อเลขรวยหลักงวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเลขรวยหลักให้เลขห้าเลขสามเลขสองถ้าเลขห้ามาก็จะมี ห้าหนึ่ง ห้าหก ห้าเจ็ด ศูนย์ห้า สี่ห้า เก้าห้า ถ้าเลขสามมาก็จะมี สามหนึ่ง สามห้า สามแปด เจ็ดสาม หกสาม สี่สาม ถ้าเลขสองมาก็จะมี สองศูนย์ สองหก สองเก้า หนึ่งสอง แปดสอง เจ็ดสอง สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขรวยหลักให้ ศูนย์เจ็ด ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออก ศูนย์เจ็ด ให้ ศูนย์เจ็ด ออก ศูนย์เจ็ด ถูกเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามกันต่อมาตามกันว่างวดนี้เลขรวยหลักยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม ครับมาต่อกันเลยครับมาต่อเปิดตลับเลขงวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เปิดตลับเลขให้เลขหก เลขเก้า เลขสาม ถ้าเลขหกมาก็จะมี หกสอง หกเจ็ด หกเก้า ถ้าเลขเก้ามาก็จะมี เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม ถ้าเลขสามมาก็จะมี สามห้า สามแปด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเปิดตลับเลขให้ ศูนย์เจ็ด ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออก ศูนย์เจ็ด ให้ ศูนย์เจ็ด ออก ศูนย์เจ็ด ถูกเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้เปิดตลับเลขยังจะให้เข้าเป้าติดต่อกันอีกไหม ครับมาต่อครับมาต่อสองเลขไอ้ไข่งวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สองเลขไอ้ไข่ให้เลขสี่ เลขศูนย์ เลขเจ็ด เลขเก้า ถ้าเลขสี่มาก็จะมี สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่หก สี่แปด ถ้าเลขศูนย์มาก็จะมี ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์แปด ถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมี เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดแปด ถ้าเลขเก้ามาก็จะมี เก้าหนึ่ง เก้าห้า เก้าหก เก้าแปด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาสองเลขไอ้ไข่ให้ ห้าเก้า ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายด้วยที่หนึ่งออก เก้าศูนย์ห้า ให้ ห้าเก้า ห้าเก้า เข้าคู่เด่นของเลขท้ายสามตัวท้ายด้วยที่หนึ่งครับเรามาตามต่อตามต่อว่างวดนี้สองเลขไอ้ไข่ยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม ครับมาต่อครับมาต่อกิ่งทองกิ่งเพชรงวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กิ่งทองกิ่งเพชรให้เลขศูนย์ เลขเจ็ด เลขหก เลขห้า เลขสาม ถ้าเลขศูนย์มาก็จะมี ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์แปด ถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมี เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดแปด ถ้าเลขหกมาก็จะมี หกหนึ่ง หกสี่ หกแปด ถ้าเลขห้ามาก็จะมี ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าแปด ถ้าเลขสามมาก็จะมี สามหนึ่ง สามสี่ สามแปด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมากิ่งทองกิ่งเพชรให้ เก้าห้า ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายด้วยที่หนึ่งออก เก้าศูนย์ห้า ให้ เก้าห้า เก้าห้า เข้าคู่เด่นของเลขท้ายสามตัวท้ายด้วยที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้กิ่งทองกิ่งเพชรจะให้ถูกอีกหรือเปล่าครับเรามาตามกันดู ครับมาต่อครับมาต่อซองรวยทรัพย์งวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซองรวยทรัพย์ให้เลขสี่กับเลขหนึ่ง ถ้าเลขสี่มาก็จะมี สี่สอง สี่เก้า ศูนย์สี่ หกสี่ ชุดสามตัวให้ สามสี่ศูนย์ แปดเจ็ดสี่ สี่ห้าหก เก้าสามสี่ ถ้าเลขหนึ่งมาก็จะมี หนึ่งสาม หนึ่งแปด ห้าหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาซองรวยทรัพย์ให้เลขสามกับเลขเจ็ด ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออกศูนย์เจ็ด ให้เลขสามกับเลขเจ็ด เลขเจ็ดเข้าหลักหน่วยของเลขท้ายสองตัว ส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้า ครับเรามาตามกันว่างวดนี้ซองรวยทรัพย์ยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม ครับมาต่อกันเลยครับมาต่อเจ้าพ่อปากแดงงวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจ้าพ่อปากแดงให้เลขหนึ่งเลขหกเลขเจ็ดเลขสี่เด่นเลขสี่รองเลขเจ็ดถ้าเลขสี่มาก็จะมี สี่ศูนย์ ศูนย์สี่ สี่หนึ่ง หนึ่งสี่ สี่แปด แปดสี่ ชุดสามตัวให้ เก้าแปดสี่ ถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมี เจ็ดสอง สองเจ็ด เจ็ดสี่ สี่เจ็ด เจ็ดหก หกเจ็ด ชุดสามตัวให้ หนึ่งเจ็ดสอง สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเจ้าพ่อปากแดงให้เลขสามกับเลขเก้าชุดสองตัวให้เก้าศูนย์ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายด้วยที่หนึ่งออกเก้าศูนย์ห้าให้เก้าศูนย์ เก้าศูนย์เข้าคู่เด่นของเลขท้ายสามตัวท้ายด้วยที่หนึ่งครับเรามาตามกันว่างวดนี้เจ้าพ่อปากแดงอยากจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ครับมาต่อกันเลยครับมาต่อด้วยครูมารินสำหรับครูมารินเมื่อวานลุงจ๊าบเอาลงผิดครับเอางวดเก่ามาลงลุงจ๊าบต้องขอกราบขออภัยจากใจจริงที่ลงผิดและลุงจ๊าบก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่มาแจ้งให้ทราบขอบคุณมากครับสำหรับงวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครูมารินให้สองชุดชุดแรกให้เลขสองกับเลขหกถ้าเลขสองมาก็จะมีสองเจ็ด สองสี่ สองหนึ่ง สองห้าถ้าเลขหกมาก็จะมีหกเจ็ด หกสี่ หกหนึ่ง หกห้า ชุดสามตัวให้ สามสองสี่ สามหกสี่ ห้าสองเจ็ด ห้าหกเจ็ด และอีกชุดหนึ่งให้เลขหกกับเลขเก้าถ้าเลขหกมาก็จะมีหกสอง หกห้า หกศูนย์ หกสาม หกแปด ถ้าเลขเก้ามาก็จะมี เก้าห้า เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าแปด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาครูมารินให้เลขแปดกับเลขเก้าผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายด้วยที่หนึ่งออก เก้าศูนย์ห้า ให้เลขแปดกับเลขเก้าเข้าเลขเก้าเลขเก้าเข้าหลักร้อยของเลขท้ายสามตัวท้ายด้วยที่หนึ่งส่วนเลข จับคู่ไม่เข้าเป้าครับเรามาตามกันว่างวดนี้ครูมารินอยากจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า เอาละครับมาตรงนี้ก็เป็นสรุปและวิเคราะห์ท้ายคลิปของลุงจ๊าบลุงจ๊าบก็ขอสรุปและวิเคราะห์ดังนี้คู่เด่น ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง ห้าหก หกสาม เก้าเจ็ด หกเจ็ด ชุดเด่น สองห้าหก สามห้าหก สำหรับตัวเลขที่ลุงจ๊าบนำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดาขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชมตัวเลขที่นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นลุงจ๊าบก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตามและท่านอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆมาลงท่านก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลทางด้านตัวเลขขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิปขอบคุณครับ